สวัสดีครับทุกท่านมื้อนี้ออกมาทงพี่น้องเนาะออกมาทุ่งช่วงเช้าๆพี่น้องมานะ <coughs> เพราะว่าอากาศมันดีพี่น้องมาเก็บภาพบรรยากาศบ้านเฮานี่พี่น้องนี่อากาศล่าสุดที่อีสานบ้านเฮาพี่น้องตอนนี้ก็ยังพอเบิ่งอยู่พี่น้องช่วงเช้าๆเนาะมันยังชุ่มชื้นนิดๆหน่อยๆพี่น้อง ผลละหลังจากสิบเอ็ดโมงขึ้นไปพี่น้องมันโอ้ยพี่น้องเอ้ย นกก็บ่อยู่พี่น้องนกมันก็หนีไปอยู่เราฟังห้วยพี่น้องมันอยู่เราหน้ามันมันเย็นมันมันห่อน <laughs> ไปอยู่มันยังเย็นพี่น้องมันนะบรรยากาศอืม บ้านเฮา งัวก็จะสิโปยมันกินหยังพี่น้องน้อยหยาก็บ่ปงแล้วพี่น้องบ่นะ มันแห้งคักแห้งแน่แห้งเร็วแห้งไว แห้งอีหลีอีหลอ แห้งโพดแห้งเหลือพี่น้องบ่นะ <laughs> ทุกสิ่งทุกอย่างตามฤดูกาลครับผมบ่นะได้เก็บภาพบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนามาให้เบิ่งพี่น้องเนาะ เบิ่งแบบสบายหูสบายตาพี่น้องบ่ต้องไปซีเรียส บรรยากาศบ้านเฮาครับผมบ่นะ เฮายังได้กับเขาคนเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อเพจคอยนั่นล่ะพี่น้องครับมาเบิ่งมันยังแบบธรรมชาติบ้านเฮาพี่น้อง ด้านนี้ก็เป็นทางเข้าป่าพี่น้องเนาะเข้าป่าเจ็ดร้อยไร่แป้งที่หนึ่งพี่น้องบ้านเฮา ช่วงนี้ป่าดงดิบบ่แม่นป่าดงดิบดอกพี่น้องบ่นะ ป่าดงแห้ง <laughs> มันบ่ดิบดอกพี่น้องมันแห้งแห้ง บ่มีคำว่าดิบดอกบ่นะบรรยากาศเมืองน้ำในเมืองพี่น้องบ่นะ ขนาดขับปูก็ขุดบ่เข้าแล้วพี่น้อง มันแห้งแห้งขุดกับปูขุดบ่เข้าแล้วตอนนี้ บรรยากาศ นี่นะต้นไม้มันเปลี่ยนใบใหม่ให้เร็ว ก็สั่นเหลือแต่กลางพี่น้องบ่นะ <laughs> บรรยากาศล่าสุดที่อีสานบ้านเฮาครับผมบ่นะ มีเสียงนกเสียงกาฮ้องกันสนั่นหวั่นไหวเลยพี่น้องบ่นะ บ้านเฮาเช้ามากก็บ่ได้อยู่บ้านดอกพี่น้องเช้ามากก็ไปเก็บพริกกันตื่นเช้ามากก็ทำงานพี่น้อง กินเพื่ออยู่อยู่เพื่อกินพี่น้องเนาะซุมื้อนี้ต้องรับจ้างรับบาย อยู่ซื่อบ่ได้ บ้านนอกซุมื้อนี้ค่าครองชีพก็สูงเด้พี่น้องบ่นะจักใดเป็นใดจับจ่ายใช้สอย พอๆกับกรุงเทพพี่น้องบ่นะ บรรยากาศล่าสุดที่อีสานบ้านเฮาครับผมได้เก็บภาพมาให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกท่านเด้อที่เข้ามาชมครับผมขอบคุณครับ